เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องราคาสินค้า ซึ่งขณะนี้คณะทำงานของพรรคเพื่อไทยได้ติดตามในการที่รัฐบาลได้ลดราคาน้ำมันเพื่อลดค่าครองชีพรวมทั้งลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาประชาชนนะปรากฏว่า สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย หลายชนิดรวมถึง ค่าขนส่งค่าบริการต่างๆเนี่ย ทั้งที่ราคาน้ำมัน ลดลงซึ่งเป็นต้นทุนในการที่จะเป็นต้นทุนด้านต่างๆทั้งค่าขนส่งรวมทั้งค่า ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยลดลง ถูกลงแต่ปรากฏว่าผู้ประกอบการบางรายก็ยังเอาเปรียบ ก็ยังไม่ลดราคาซึ่งรายละเอียดเนี่ยนะครับก็จะดำดำเนินการที่จะต้อง เอารายชื่อราคาสินค้ารวมทั้งภาคของการขนส่งต่างๆเนี่ยส่งถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงส่งให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยไปดำเนินการในการใช้มาตรการ ในการที่จะ ที่จะต้องลดราคาให้กับพี่น้องประชาชน คือวันนี้จึงขอเรียกร้องไปยังภาคเอกชนรวมทั้งผู้ประกอบการว่าวันนี้ควรจะ ใช้ โอกาสในการที่ราคา น้ำมันลดลงและก็ควรจะลดต้นทุนราคาสินค้าเพื่อให้สะท้อนกับภาวะต้นทุนที่แท้จริงเพื่อไปการไม่เอาเปรียบพี่น้องประชาชนนะครับแล้วคืนกำไรสู่สังคมบ้างนะครับซึ่งไม่อย่างนั้นต่อไปเนี่ยผมเองก็ต้องอาจจะต้องมีการขึ้นราคาอาจจะทำคู่ขนานกับในลักษณะลักษณะที่เราใช้มาตรการทางสังคมโดยขึ้น ราคาโดยขึ้นเปรียบเทียบต้นทุนกับราคาสินค้าของบางบริษัท บาง องค์กรนะครับที่เป็นภาคเอกชนที่ยังเอาเปรียบประชาชนอยู่ก็จะมีใช้มาตรการสังคมในการที่จะต้องประจานตรงนี้เพื่อเห็นว่าใครเอาเปรียบประชาชนซึ่งวันนี้เราเนี่ยนะที่เป็นพรรคการเมืองต้องสะท้อนตรงนี้เห็นว่าอย่าเอาเปรียบประชาชนนะครับเมื่อราคาต้นทุนลดลงท่านต้องลดราคาสินค้าด้วย